สวัสดีครับพี่น้องครับ
ถึงแม้นไม่รอเรา
เอ๊ะ
ถึงแม้นไม่รอเราขอให้ใจรักไม่คอนแขนรักโมนั่นละถึงจนกับบ่จมน้ำกลมหน้าบ่สิยอมยากโอ้ความกัน จนเงินไม่ใช่ของสำคัญ ซึ่งกันละแค่นั้นเป็นพอ
เอ๊ะเอ๊ะ
หากชอบละนอติดต่อห้องทองนี่ไปก่อนน้องเพราะแต่ละชื่อบ่ได้
สมปักสมปักสมปัก สมปักหงทองหงทอง
ไปไหน
หงทอง หงทองหงทองไปเอาโซดาไปเอาโซดา
เอาโซดามา
ไปเอาโซดา
บ่แม่นคนละหง
คนละหง เออเออเออเอา เออเอ๊ะ
เอาม่วนแล้วบัดนี้ ม่วนแล้วม่วนแล้วเพิ่นว่า
บ่แม่นจังซั่น ก่อนคือหมูก่อนคือหมู
ปอดคือหมู
หงทองจังได๋จังบิดเราเอาเราเอา
เออ
<laughs>
ไม่ยัง พาไม่ดิ
เอาแล้วสมปอกเอาแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ย
ผ่านผ่าน
สมปอกก่อนผ้าหมูก่อนผ้าหมูก่อน ผ้าหมูก่อนผ้าหมูก่อนเฮ้ย เห็นว่าปอนแก้มกับปอนเฮ้ย
เนี่ย
เออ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 เอาดูสมปอกได้น้ำมูบ่เอา โอ้กูเมื่อยเด้อ
ป้อนนี่คือแห้ง
แห้งว่ะ
เลยบ่ได้หน่อย
แสดงว่าอีหลาร้องเพลงผิด
เอา
ร้องเพลงอ่ะเมื่อกี้แห้ง แห้งท้องขนองแห้งท้องขนองลง ถ้ากันร้องเพลงหงท้องขนองโอแม่นเอาไหมดูเอาไหมเอาไหมแห้งตากปีกไหม เอ๊ะ บ่แม่นพูดแห้งแห้งอันนี้หงอันนี้หงเออเอาแห้งเอาแห้งก่อนเอาแห้งก่อนก่อนน้ำแห้งเออเออ เอาปอมแก้มเอาเอาแห้งข้าวหมูก่อน
แบบแห้ง
เออแห้งตากปีกเอา เอาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮะ
แห้งมา
เออเออเอา เออเออ
เออเออ
เออไล่ไปด้วยเออไล่ไปด้วย เฮ้ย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 เออเอา เออ เอา
โอ้
ก่อนหงคือเขาดูบาท ก่อนหงคือเขาดูบาท มีเป็นบ่นอบาท
จบซ้ำ
เอาแม่
เฮ้ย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  นี่เป็นอยู่ตัวล่ะ แฮงกับฟ้อนเป็น
แฮงกับฟ้อนเป็น
คือว่านี่แหละ
เออ
โอ้ สุดยอด
เอาสนิทแล้วมันจะกลับไปแนวอื่น เอามึงจะเอาฟันนี่ไอ้ตันขอลองขอแค่ไหน ขอเรียนแคนมา
เรียนแคน เรียนตอนใดนี่
เรียนวังหนึ่งหั่นละ
เอา
ตัว
เรียนวังไหน เรียนวังหัน
มีผู้ใดกล้าฟ้อนใส่บ่บัด
ผมเนี่ย ผม
เอา อยู่ใกล้ๆ กันดู เออ เอา
โอ้ย มันเรียนจังได๋ มันคือแนมคักเนี่ย
แฮงท้องคะนองลมเด้อ
เอา
ผลงานเพลง
เอาหนึ่ง ยัง ยัง
เอาอยู่ เดี๋ยว
บ่ทันได้เป่า
โอ้ย หูทิพย์อีหลีเด้อ
ว่าเป่าดิล่ะ
เฮ้ย บ่แม่นแล่นแข่งขัน เฮ้ย
เป่า เป่า
อีหยังอ่ะ
อีหยังล่ะ
อีหยัง พอกับสองเด็ก
อีหยังวะ
มันเบิ่งไพ่ตัวน่ะ
ฟ้อน ฟ้อน
ฟ้อนหยังแนวน่ะ
ฟ้อนแบบรีบ
คือเลิกใช่ปะ เลิกบ่
เฮ้ย
เลิกแฮงเนาะ
เอาฟ้อนไหมก็ได้ ฟ้อนไหม เอา
ไปแล้ว หนีแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
เป่า
มันคือหยัง
มันคือแคน
เออ เอา
เออ นั่น
โอ้ย เอา เอา เอา
ถามบ่เบิ่ง ถามบ่เบิ่ง ถามบ่เบิ่งติ
เอาติ
มันคือหยังพะนะ คือหยังก่อ มันคือหยังก่อลูก
โอเค โอเค ถามผิด ถามผิด โอเค เอา เอา พี่น้องเอ้ย มาเมืองมุกเลิกครับผม <laughs> บ่แม่นมุกธรรมดาครับ เลิก เลิก กูบ่เข้าใจนำดอก ค่าขวาสู มันแปลว่าหยัง
คนตั้งใจติดตาม เน่าแล้วแค้น
ลายแค้นสะเทือนหู
โอ้ โอ้ มีแนวเสียบเป่า
ปาด
เออ ม่วนม่วน มา
โอ้ บาดดันนะวะ
เท่จังวะ
ไม่หยังเท่ แค้นตัวนั้น แค้นลูกแค้น บ่แม่นเท่
งาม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  งาม
หยังงามอ่ะ
แค้นงาม
เออ เอา เอา เอา
เอาเป่าไปก็ได้
เอา ขอบคุณทีมงานลูกเต้า ม่วนซื่นหัว
เออ ครับ
ครับ
ไปตามคลิปพ่อการใช้ต่อครับ อันนี้ครับ
พระเอกไดมอนด์
เอา โอเคครับพี่น้อง เออ
ครับ ขอบคุณน้องส้มป๊อกครับ ครับ ขอบคุณน้อง
ไปแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเมือง พอได้คลิปพี่น้องเอ้ย พอได้คลิปเนาะครับเนาะ บรรยากาศ
ตันไปทำไมวะ
สวัสดีน้องลำเพน
สวัสดีค่ะ
ลำเพน ลำเพน คือเป็นจังซั่น น้องแพนสิไปเที่ยวติ
บ่อยากอยู่เล่นบ้าน
โอ้ ติ
ไหนบุญนี่น้องแม่
ผู้ใดนี่ เธอเป็นใคร ต้องการอะไร กินข้าวหรือไปอยู่ กินเต่าด่างดาว เฮ็ดหยังเลย เฮ็ดหยัง ซื้อโทรศัพท์ใหม่ติ เต ฮะ เอาคือบ่บ้าบ่เว้าบ่จ้ามันเป็นมาก็ว่าจังได๋
อะไร
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
สั่งตัดรองเท้า
มึงเจ้าอีหยัง
รองเท้าส้นสูง
<laughs> โอ้แก้วแก้ว อ้าวหมดเป็นหมื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าน้องเข้ามาแล้วนะครับ
เอา
วันนี้ปีนี้นางจะเต็มรูปแบบนะครับ
มันบ่ได้ดิมันสุดมันสีคือกันแล้วรองเท้ามันสีคือกันมันก็บ่ได้มันก็ต้องแบบผู้หนึงดำผู้หนึงทอง
สุดสุด ปาโต เอา มีสามคนคุยกันเลยติ
คุยแล้วสิมีคนหนึงแปลกหมู่แต่ก็บ่เป็นหยัง
ผู้ใดแปลกหมู่ ไผ
หมอหนูกับพี่จินน่ะมันเป็นสีเดียวกัน
ผู้ใดแปลกหมู่บัด
เดี๋ยวเด้อโอนเงินให้เขากัน
เอา ปีนี้นางแบบ เออ
สิคุ้มกับค่าลงทุนหลาย
บ่รู้คือกัน
เอ้ยเสียเงินอีกแล้ว
รู้สึกว่าที่แรกว่าตัดสินใจเนาะบ่ซื้อหนังบ่ซื้อหยังทั้งสิ้นเนาะ เนาะบัดนี้ พอสิใกล้ฮอดมื้อบัด
ปกติเป็นคนขี้งกเจ้าของแฮงเด้แต่บ่ได้คิดว่า
พอตั้งแต่ใกล้ฮอดมื้อบัดเอ้าอันนั้นก็ต้องซื้ออันนี้ก็ต้องซื้อโอ้
ที่แรกหนูบ่ได้คิดว่าหนูสิได้ขึ้นฉากหลายเนาะ
บัดนี้
หนูคิดว่าหนูสิได้ขึ้นกับพระอินทร์เด้พอกันชัย
บัดนี้เอาไปเอามาได้เป็นทาสได้เป็น
มือขวา
สนมมือขวาของนางอาคีเนาะ
แม่นก็เลยได้ขึ้น
ได้ขึ้นดูบาดที่นี่
อยู่ ปีนี้
คอนเสิร์ตก็ได้ร้องสองเพลง
ปีนี้บ่ได้นอนเลยเด้
เออ
ขึ้นเนี่ยทาขึ้นอย่างเดียวเลย
ที่ดีใจละแฮงเนาะได้ขึ้น
อุ้ย
บัดนี้พอเฮ็ดแล้วเมื่อยบัดนี้จม
มันเมื่อยเลยแต่ว่าขึ้นดูก็ดีอย่างหนึ่ง FC จำหน้าเราได้นะก็เลยแบบ
<laughs> เอ อ
เบื่อ
<laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับพอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ